I wake up every minute with a fever dreams. I push my mind to a limit where it needs to feed. I work blind, got vision I don't need to see. I'm picking mind over matter, I believe in me. I need to find more hours in the day to breathe. Need to find more power in the way I be. And when my mind turns sour with the painful scenes, I need to scream out loud, I can't stop me. I wanna be the greatest like Rocky. You know I leave them all hating like a hobby. I'm out here making moves like a lobby. And if you ain't with me, it's your loss, see. I got my mind on the facts, I'm a python, grab what I like real fast. Choke until I have everything I attack, everything that I lack, everything that I want, and I see, matter of fact.
สุดครับแล้ววันนี้เราอยู่กันในช่วงกูว่าแล้วมึงต้องขับนะครับผมกับผมกันคนเดิมนะครับ วันนี้พากับเจ้า Honda City Hatchback ครับทุกคนตบมือ โอ้โห เป็นไงล่ะ เจ้าคันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าเจ้าคันนี้เป็นตัว SV นะครับ แต่ว่าเห็นแบบ RS มาอย่างนี้คือเขาเปลี่ยนกระจังหน้า S มาทุกคนเป็นปี 2021 นะครับผมดูความสวยงามด้านหน้าของเขาซะก่อน คันนี้เป็นสีเทาโซนิกหรือว่าสีเทาแบบว่าเทาแลมโบที่เขาเรียกกันเนาะใช่ไหมแล้วก็มีนี่ H แดงมาให้ด้วยข้างหน้านะครับผมเป็นไงล่ะ คันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าสวยสดงดงามทีเดียวเก็บดำมารอบคันเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปชมรอบคันกันดีกว่าว่าเจ้าคันนี้เนี่ยมันมีอะไรสวยๆอีกนะฮะไล่มาเลยข้างๆเป็นยังไงบ้าง นี่มีลงล้อมาให้เรียบร้อยนะครับกับเจ้า SSR Type-C ตัวนี้นะครับผมโอ้โหบอกเลยว่าสียอดนิยมเขาเรียกว่าสีอะไรอะสีกระถางต้นไม้แล้วกันสีประมาณนี้นะสวยอยู่นะแต่เอาจริงๆเรียกได้ว่าคนไทยในใช้ล้อสีนี้กันค่อนข้างเยอะครับผมไล่ขึ้นมาอยู่ที่ไฟเลี้ยวปลายกระจกมีมาให้แล้วก็เจ้าของเก่าเขาครอบแบบว่าคาร์บอนตรงนี้มาให้ด้วยนะทุกคนเป็นไงดูสปอร์ตดูซิ่งขึ้นมาเลยเนาะโอ้โห มือจับก็ยังเป็นคาร์บอนนะครับเรียกได้ว่าเก็บมารอบคันเลยทีเดียวตัวนี้เป็นตัวแฮชแบ็กเนาะอย่างที่บอกไปก็คือเป็นตัว 5 ประตูนะครับโอ้ ขนาดฝาถังน้ำมันเขาก็ใส่คาร์บอนมาให้นะทุกคนคือแบบว่าต้องบอกเลยว่าเจ้าของเก่านี้เขาน่าจะแบบว่าน่าจะ feel ซิ่งแบบซิ่งอยู่อะน่าจะแบบว่าชอบรถแบบที่มันมีความเร็วอะไรอย่างงี้เนาะมาด้านหลังมี H แดงมาให้ครับผมเรียบร้อยพร้อมกับแบตที่บอกว่า VTEC Turbo บอกว่าคันนี้เนี่ยเป็นเทอร์โบนะจ๊ะเครื่องพันโบไม่หมูนะครับผมลองได้หมดเลยบอกงี้ดีกว่าเปิดประตูขึ้นมาด้านในจะมีพรม 3D มาให้รอบคันเลยนะครับผมนี่แผ่นรองตรงรุ่นมีนี่ คลุมรถนะครับช่วงนี้แดดร้อนก็ต้องมีแบบว่าผ้าคลุมรถสักนิดนึงเนาะแต่น้องจะได้อยู่กับเราแบบนานๆนะครับผม มาดูอุปกรณ์ยางอะไหล่กันดีกว่าเป็นยังไงบ้าง อุปกรณ์ยางอะไหล่จะอยู่ครบนะครับผมตัวนี้เป็นอุปกรณ์เนาะแล้วก็ข้างล่างเป็นยางอะไหล่นะครับ ก็เรียกได้ว่ารถสมัยนี้เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะให้มาเป็นชุดปลายยางหมดแล้วเนาะแต่ว่า City Hatchback คันนี้ยังให้ยางอะไหล่มาอยู่นะครับไม่ต้องห่วงเลยทีเดียวเดี๋ยวเราลองไปดูภายในกันบ้างดีกว่าว่าเจ้าภายในคันนี้มันแบบมันจะตอบโจทย์แล้วก็แบบว่า สวยงามขนาดไหนนะทุกคนเดี๋ยวลองไปดูกันครับผมโอเคตอนนี้เราอยู่ภายในของเจ้า City Hatchback SV คันนี้กันแล้วนะครับผมขออนุญาตสตาร์ทรถสักนิดนึงนะฮะ โอ้ช่วงนี้อากาศร้อนจริงๆต้องรีบสตาร์ทเลยแต่ไม่เป็นไรแอร์ Honda เลยแบบว่าเย็นไวอยู่แล้วเย็นเร็วอยู่แล้วเนาะ โอเค มาครับผมด้านภายในนี่ก็บอกเลยว่าออปชันนี่ค่อนข้างที่จะครบถึงจะไม่ใช่ตัว RS ตัวท็อปแต่ก็ยังครบอยู่นะครับนี่จอ LCD มีมาให้พร้อมกับ Apple CarPlay นะฮะ โอ้โหแอบฟังเพลงนิดนึง โอเค เครื่องเสียงเขาก็ดีอยู่นะทุกคนบอกงี้ดีกว่า แอร์ดิจิตอลครับผมปุ่มแอร์ auto มีมาให้คิดอะไรไม่ออกกด auto ไปก่อน ด้านล่างมีช่อง USB ให้ 2 ช่องนะครับผมเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้นะครับ หรือจะชาร์จแบตเฉยๆก็ได้นะฮะ แล้วก็ภายในนี้ต้องบอกนิดนึงว่านอกจากภายนอกแล้วเขายังเก็บภายในมาให้นะคาร์บอนไม่ว่าจะหัวเกียร์นะครับแท่นเกียร์หรือว่ารวมไปถึงพวงมาลัยแล้วก็แผ่นด้านข้างด้วยนะทุกคนคือแบบว่าเขาเก็บมาให้หมดเลยนะครับไล่ขึ้นมาพวงมาลัย multifunction มีมาให้ครับผมเพิ่มเสียงลดเสียงแล้วก็สั่งการเสียงด้วย Siri นะครับผมรองรับเช่นกัน ก็บอกเลยว่า พอมันเปลี่ยนแบบว่าใส่คาร์บอนขึ้นมาเนี่ยมันแบบว่ามันสวยนะมันดูน่าขับมากเลยทุกคนแบบว่าเฮ้ยมันแบบ เร้าใจอะ เลขไมล์คันนี้ดูเลขไมล์นิดนึงดีกว่า คันนี้ปี 2021 นะครับเลขไมล์อยู่ที่ 34,000 กิโลเท่านั้นเอง เรียกได้ว่าเป็นการใช้งานที่ปกตินะครับผมเพราะว่าปกติเนี่ยคนเราเนี่ยใช้รถ 1 ปีอยู่ที่เฉลี่ยประมาณ 20,000 โลนะครับผมก็เป็นการใช้งานที่ปกติใช้งานทั่วไปนะฮะคันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าหลายๆ คนที่เป็นลูกค้ากันนะครับเลือกที่จะออก City Hatchback ที่เป็นตัว SV มากกว่า RS นะครับเพราะอะไร เพราะเบาะหนังทุกคนต้องบอกเลยว่าตัว SV นี่เป็นรุ่นเดียวเลยนะที่ได้เบาะหนังแบบนี้นะครับผมถ้าเป็น RS ก็จะเป็น Alcantara เบาะสลับผ้า หรือว่าถ้าเป็นตัว S พัก็จะเป็นผ้าไปเลยใช่ไหมก็เขาเลือกออก SV กันเพราะว่ามันเป็นเบาะหนังแบบนี้แหละทุกคนโอ้โห และจุดเด่นของเบาะเขายังไม่ได้หมดแค่นี้ทุกคนนอกจากเป็นเบาะหนังแล้วเนี่ยข้างหลังเขายังพับเรียบอีกต่างหากเพราะว่าเจ้า City Hatchback คันนี้เนี่ยเขาเอามาแทนของแจ๊สเลยนะครับผมก็จะบอกเลยว่าพับเรียบได้แบบนี้เลยทุกคน เป็นไงล่ะไม่ว่าจะขนของหรือว่าจะแบบว่าพาแบบน้องหมาหรือว่าเด็กๆไปเที่ยวนี่ก็บอกว่าพับเบาะวางฟูกได้เลยนะครับผมโอ้โหเป็นไงคันนี้เรียกได้ว่าค่อนข้างครบครันเลยทีเดียวเชียวนะครับผมแล้วก็รู้สึกว่าคันนี้เขาจะใส่ท่อซิ่งมาด้วยนะแอบฟังท่อซิ่งเขาหน่อยไหม เรียกได้ว่าโอ้โหเป็นไงเสียงเร้าใจนอกจากลุคเขาจะดูดุดันแล้วเนี่ยเสียงเขายังแบบไม้ตั้งหากแล้วก็บอกเลยว่าถึงจะเครื่องแค่พันเดียวแต่เขาติดเทอร์โบมาด้วยนะครับทุกคนพันโบไม่หมูอย่างที่พูดไปนะฮะส่วนใครอยากเป็นเจ้าของคันนี้เนี่ยต้องแอบบอกนิดนึงว่าราคาไม่แรงนะครับราคาอยู่ที่ 629,000 บาทเท่านั้นเองเดี๋ยวเราไปดู เครื่องยนต์กันสักนิดนึงว่าเครื่องเนี่ยเหมือนเดิมไหมแบบว่ามีงั้นแงะแกะกาวอะไรหรือเปล่าไปดูกันครับผมโอเคครับผมมาดูห้องเครื่องกันดีกว่าห้องเครื่องเป็นยังไงโอ้โหเป็นไงห้องเครื่องนี้ทำการชงมาเรียบร้อยแล้วคือแบบว่าสะอาดกริบๆแบบนี้เลยห้องเครื่องเดิมๆแห้งๆแบบนี้นะฮะไม่มีการงัดแงะแกะกาวใดๆทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นน็อตนี่ก็อยู่ที่เดิมนะครับผมหรือว่าจะเป็นซอกในนี่เหมือนเดิมเดะเลยครับผมไม่มีการโดนกระทบกระทั่งนิดนึงน้องบอกเลยว่าน้องอยู่ที่เดิมนิ่งๆเลยนะฮะส่วนเจ้าคันนี้เหมือนราคาที่ยังเคยบอกไปเมื่อกี้ 629,000 บาทนะครับผมเครดิตดีฟรีดาวน์และใครออกรถภายในเดือนเมษาเนี่ยการแอบบอกนิดนึงว่าได้ดอกเบี้ย 2.99% ด้วยนะทุกคนโอ้โหเป็นไงอะดอกเบี้ย 2.9 นี่แบบว่าชนป้ายแดงนะนี่ไม่ใช่ดอกเบี้ย 4 ปีครับนี่คือดอกเบี้ย 7 ปีครับทุกคน 7 ปี 2.99 ตลอดอายุสัญญาครับผมใครอยากได้ต้องรีบออกรถต้องรีบจองนะ ใครมาช้าเนี่ยบอกเลยว่าไม่ทันนะครับผมก็ใครอยากได้คันนี้นะครับผ่อนสบายๆดอกเบี้ย 2.9 เนี่ย 11,000 เท่านั้นพอฟรีดาวน์นะครับ 11,000 บาทได้ City Hatchback มีทรงหล่อๆแบบนี้ไปขับอยู่บ้านได้เลยนะครับผมจัดไฟแนนซ์ก็ฟรีค่าโอนค่าอะไรฟรีหมดทุกอย่างรอรับรถอยู่บ้านอย่างเดียวเลยดีกว่าพวกนี้ดีกว่า ส่วนใครที่สนใจคันนี้นะครับติดต่อกันได้เลยหรือว่าจะสนใจคันอื่นก็ได้ ติดต่อกันได้ที่เบอร์โทร 0979928299 นะครับหรือว่าจะเอาเบอร์นั้น add ไลน์ก็ขึ้นมาเหมือนกันนะครับฝาก TikTok ด้วยนะครับกันโอมคานะครับผมแล้วก็อย่าลืมช่องของเรานะครับผมกูว่าแล้วมันต้องขับทั้งทาง YouTube และ Facebook เลยนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้นิดนึงจะได้ไม่พลาดคลิปหน้านะครับผมและส่วนคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นรถรุ่นไหนเป็นคันไหนนะครับเราจะใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย